สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก wallet เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2565 อย่างที่ บอกไปในการแจก wallet เมื่อคืนว่าวันนี้จะมีการกรอกโค้ดอั่งเปาใช่ไหมแล้วเมื่อเช้าก็มีประกาศไปในชุมชนแล้วว่า วันนี้จะมีโค้ดอั่งเปามาแจกให้นะคะ ใครอยากได้โค้ดอั่งเปาฟรีที่มีมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ 150 บาท ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยกดติดตามหรือเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะ เพราะว่า เวลาลงคลิปใหม่ๆเราจะได้ไม่พลาดกันนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้มีโค้ดอั่งเปามาแจก ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่ได้ในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ แอปที่มีชื่อว่า tapcoin ใครยังไม่มี tapcoin สามารถไปดาวน์โหลดได้นะ tapcoin สามารถเล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้นะ tapcoin เป็นแอปที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปครั้งแรก เราก็สามารถได้รับเงินฟรีอยู่ที่ 1 บาท ซึ่งก่อนที่เราจะไปกรอกโค้ดเราต้องไปทำการรับเงินฟรี 1 บาทก่อน วิธีการรับเงินฟรี 1 บาทก็คือตรงนี้ นี่รูปคนที่เขียนว่าฉัน สาเหตุที่จะต้องให้เรามาใส่ มารับเงิน 1 บาทตรงนี้ก่อนก็เพราะว่า ถ้าเราไม่มากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้พอเวลาเราไปใส่โค้ดรับเงิน เขาจะไม่สามารถโอนเงินให้เราได้ อันนี้สำคัญนะคะ วิธีการรับเงิน 1 บาทก็คือให้มาตรงชั้นตรงนี้ เสร็จแล้วมาตรงคำว่าถอน นี่นะ ในการถอนตรงนี้ คนที่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกอ่ะเขาจะมีรางวัลตรงนี้ให้เราอยู่ที่ 1 บาท อันนี้สมมุติว่าเป็น 1 บาทนะ ซึ่ง 1 บาทตรงนี้จะเป็น 1 บาทฟรี ไม่ต้องใช้คะแนนในการแลก เพียงแค่เราทำการสมัครเราก็สามารถรับ 1 บาทได้ วิธีการรับก็คือให้เรากดเข้าไปที่ 1 บาท เสร็จแล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา มันจะมีให้เรากรอก 2 ช่องนะ เราก็กรอกทั้ง 2 ช่องให้มันตรงกัน เสร็จแล้วก็กดยืนยันแลกรับ พอเรากดที่ยืนยันแลกรับเสร็จ เงินที่เราจะได้ 1 บาท มันก็จะเข้าทันที อันนี้คือการผูกเบอร์ครั้งแรกนะคะสำคัญมาก เราต้องมารับ 1 บาทตรงนี้ก่อนนะ เราถึงจะสามารถไปกรอกโค้ดได้ ส่วน tapcoin บางคนอาจจะยังไม่เคยเล่น เพราะว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรก เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกก็ นิดนึงนะคะ tapcoin เขาเป็นแอปที่ สามารถหาเหรียญได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจตรงนี้ นี่ การดาวน์โหลดแอปต่างๆ หรือแม้แต่การเล่นเกม นี่การเล่นเกมตรงนี้ก็สามารถได้คะแนนเหมือนกัน หรือถ้าใครแบบไม่อยากสุ่ม อยากรู้ว่ากิจกรรมในแต่ละวันของเขามีอะไรก็ให้มาดูตรงนี้ นี่รูปของขวัญที่เขียนว่ากิจกรรม ซึ่งในกิจกรรมตรงนี้มันจะเป็นกิจกรรม หรือภารกิจประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินทุกวัน การล็อกอินทุกวันก็จะได้อยู่ที่ 500 coin นะ หรือแม้แต่ภารกิจด้านล่างตรงนี้ นี่ภารกิจด้านล่างจะอยู่ตรงนี้ คนที่กดสมัครต่อจากลิงก์นะคะ ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ เขาจะผูกเองอัตโนมัติ ยังไงก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้เงินฟรีจาก tapcoin หรือคนที่อยากจะเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอันไหนก็สามารถกดที่ tapcoin ได้ ส่วนวงล้อตรงนี้ก็สามารถรับเงินได้เหมือนกัน เนี่ย อันนี้ก็ได้เหมือนเงิน อันนี้ก็ได้เงินเหมือนกัน ประมาณนี้ มาถึงโค้ดอั่งเปาของเรา หลังจากที่คนที่สมัครครั้งแรกใช่ไหม กดถอนเงินไปแล้ว ต่อไปการรับโค้ดอั่งเปา ในหน้าแรกที่เขาเขียนว่าโค้ดอั่งเปา นี่นะ เราก็กดเข้าไป ในการใส่โค้ดอั่งเปา พอเรากดเข้ามาเสร็จเขาจะให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตรงนี้ นี่โค้ดอั่งเปาเราอยู่ตรงนี้นะ วันนี้โค้ดอั่งเปาที่มาแนะนำก็คือ T C Money กรอกตามนี้เลยนะคะ T ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ แล้วก็ MONEY Money ตัวเนี้ยเป็นตัวเล็กนะ พอเรากรอกตามนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปให้เรากดที่คำว่าแลกรับตรงนี้ นี่ กดแลกรับเข้าไป พอเรากดที่แลกรับเสร็จ ถ้าคนที่ทันใน 100 คนนะ มันจะได้อยู่ที่ 1 บาทบ้าง 2 บาทบ้าง 3 บาทบ้าง อันนี้อยู่ที่ระบบสุ่มให้ รางวัลสูงสุดที่จะได้ก็คือ 150 บาท ถ้าครบ 100 คนไปแล้ว แล้วก็มากรอกโค้ดทีหลัง สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 600 เหรียญ อันนี้คือข้อดีของการใส่โค้ดไม่ว่าคุณจะทัน wallet ใน 100 คนแรกหรือคุณไม่ทัน อย่างน้อยคุณก็ได้รับเหรียญหรือได้รับคอยอยู่ที่ 600 นะคะ อันนี้ให้ดูประวัตินะ คืออันนี้ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะ เพราะว่าอยากให้คนที่กดติดตามคลิป อยากให้คนที่ดูคลิปได้รับโค้ดไปครบ 100% ก็เลย ยังไม่ได้ใส่โค้ด ยังไงก็ใส่โค้ดรับอั่งเปาให้มันได้นะคะ อย่างที่บอกว่ารางวัลสูงสุดก็คือ 150 บาท ถ้าไม่ทันก็ รับเหรียญเพิ่มเติมได้ เราก็สะสมเหรียญแล้วก็ กดแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกัน อันนี้คือการใส่โค้ดอั่งเปา ส่วน tapcoin ก็มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็ เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนใครที่ไม่ชอบการแนะนำเลยถามว่ามันมีโอกาสได้เงินไหม มันก็มีโอกาสได้เงินนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะนานนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายแนะนำการถอนเงินของ tapcoin อ่ะ1บาท 1 บาทคือเงินฟรีที่เขาให้ในครั้งแรก การถอนครั้งต่อไปก็คือ 6 บาท ซึ่ง 6 บาทตรงนี้จะเป็นการแลกของรางวัลที่เขาให้แลกแค่คนละ 1 ครั้งเท่านั้นอ่ะประมาณนี้งงไหมคะ ถ้างงก็ค่อยๆดูนะ ค่อยๆศึกษาไปสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ ก็ ในบางครั้งอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง หรือบางครั้งอาจจะพูดแบบทำให้หลายคนไม่เข้าใจก็ พยายามนิดนึงนะคะ เพราะว่าในบางครั้งพี่ก็ยอมรับตัวเองว่า พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ ไม่รู้จะยังไงก็ฝากดูคลิปให้จบนะ ฝากค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป ถ้าใครติดขัดตรงไหนอยากสอบถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาถามได้ หรือจะติดต่อผ่านทางช่องทางไลน์ที่ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะได้นะคะ แต่ว่าการติดต่อก็คือการติดต่อสอบถามนะ ไม่ได้ติดต่อให้เราไปรับ wallet นะคะอ่ะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ tapcoin รางวัลสูงสุด 150 บาท ใครที่ไม่ทัน ใครที่มาช้าก็ได้รับเหรียญอยู่ที่ 600 เหรียญฟรี ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ